ใครจะเป็นสุดยอดคู่หูสไนในวันนี้ นะฮะ อัดตัวหรือยิงหัวครับได้ทั้งสองแล้วแต่จะยิงหัวหรืออัดตัว ตอนบนแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงปืนฮะ เอารถจังหวะนี้แล้วพินสตรีมเมอร์ชื่อดังแล้วก็โดน <laughs> ไปเรียบร้อยแล้วฮะโอ้โห โดน น้องชิมมอนเก็บไปฮะโอ้โหตายแล้วเพิ่งเริ่มมาก็ไปซะแล้วเหรอ น้องสตรีมเมอร์ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ย่อมมี <laughs> เอาละฮะจังหวะนี้ก็มีคนล้มตายไปอีกหนึ่งคนนะชิมอนแตกไปเดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนนั้นเล็งหัวแล้วยิงเข้า63 damage แล้วยังไงฮะสับอีกเอาละฮะเริ่มมาไม่ทันอะไรก็เริ่มนัวกันซะแล้วตรงนี้ เพชรฮะเพชรบอกผมจัดการเองพี่ผมเนี่ยมันตัวตึงดูกล้ามดากผมซะก่อน แล้วยังไงฮะมาดูทางด้านที่หนึ่งอยู่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าฮะเอาแล้วเหมือนทางตรงนี้ฮะ เหมือนเขาจะได้ปืนลูดฮะแล้วก็ชุบขึ้นมาได้แล้วสับ ทนาย สับแล้วก็ล้มไปอีกหนึ่ง แล้วยังไงวิ่งวน ชะดับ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  แล้วยังไงฮะค่อยๆคานกระดึบกระดึบไป เอาชะดับชะดับเรียบร้อยฮะ มาดูตรงนี้ฮะแล้วก็วิ่งหนีไป เอาดูตรงนี้ฮะบุญนึกประยุทธ์ฮะเหมือนอาเชอร์จะกระโดดล่อนลงมาตรงนี้ และอาเชอร์เจอศัตรูฮะแล้วยิงไป แล้วยังไงยิงไปอีกฮะ โอ้โหเขามีสองนะ จัวโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวฮะอาเชอร์ยังไงเขามีสองจัว โอ้ยเข้าเป็น170 damage จัวโอ้โหเฉียดนิดเดียวฮะโอ้ย150ฮะ แล้วยังไงแล้วยังไง เอาละฮะหัวอาเชอร์กับหัวประยุทธ์นี่มันแขนหัวฟูนี่หว่า ฝั่งนักแข่งนะอาเชอร์เอ้ยนี่มันแขนหัวฟูนี่หว่าฮะแล้วยังไงฮะ ตรงนี้ฝันฟันโอโดนเก็บไปแล้วมันดันมาแล้วฮะมันเหมือนจะมีปืนลูดนะฮะปืนลูดอะไรจะมาสู้สไนปืนลูดอะไรจะมาสู้สไน แล้วยังไงเหมือนจะมีสไนอยู่โอ้โหแล้วยังไง อาเชอร์ล้มไปฮะ และหมาแล้วฮะ หมาแล้วฮะ หนัวฮะหัวประยุทธ์ฮะ ต้องรีบวิ่งจุกหลบกระสุน <laughs> บอกว่าไม่น่าห้าวเลยเวนเอ้ย ไม่น่าห้าวเลยเรียบร้อยฮะหัวอาเชอร์หัวประยุทธ์แตกไป โดยฝีมือของ ODXO ไม่ใช่เอาเครื่องนู้นโอนเร็วไป แล้วยังไงฮะฉันรักเธอโดนยิงไปหนึ่งที ฉันรักเธอบอก ขอปั๊มแป๊บหนึ่งไอ้พวกเวนี่เดี๋ยวมึงเจอของจริงเดี๋ยวมึงจริงของเจอแล้วยังไงฮะสแนปยิงไปปั๊บปั๊บสับสไนแบบไม่มีที่หยุด เดี๋ยวสับกระสุนไปฮะอาเชอร์กับ KFC หมูอ้วงฮะสองคนนี้เอาแล้วเหมือนบนหัวจะมีคนมาแจมระวังด้วยแล้วกันนะฮะเราก็วิ่งดันไปจังหวะนี้ ปืดปืดแล้วก็เจอครับจ้าเอ๋แล้วยังไงฮะ ชวบปุ้งเข้าไป150 damage จุ๊บ จวบโอ้ย300 damage แล้ว มันจะตายแล้วฮะ โอ้โหถ้ามี Barrett นี่ยิงทะลุเกาะตายอย่างแน่นอนแล้วจวบ จวบ จวบโอ้ยจวบไม่ทันโดนแจ๊บ จวบไม่ทันแล้วโดนแจ๊บฮะฉันละเกอโบกเชี่ยแล้วกูจะเบอร์ดูเขาโดนเขายิงล้มซะนะ รีบลงมาเรียบร้อยครับ โอ้โห จะมานัวเขาเอาบุญเก้ากับ บุญปั้นฮะมาโถมกับตี้นี้อีกแล้วฮะมาดูกันว่าตี้นี้จะล้มโค่น3ตี้ไปได้หรือเปล่า เอานะฮะบุญเก้ากับบุญปั้น นะฮะเอานัวกับตี้เนี้ยเอา บุญเก้ากับบุญปั้นเอาบอกว่ามึงนัวกันใช่ไหมฮะชอบจริงๆเลย และโดนละจึ๊บ จึ๊บไปหนึ่งจึ๊บ จึ๊บไปหนึ่งจึ๊บแล้วก็จึ๊บไปหนึ่งจึ๊บเรียบร้อยฮะโอ้โหไม่มีใครล้ม <laughs> ไอเวเลยแล้วเอาละฮะไอ้ดีมกับหัวแคนจะไปล้มตีนั้นหรือเปล่า เอาตีซ้ายมือพี่ตีไหนวะ โอ้นี่ไงโอ้โหมาแล้วฮะไอ้เพชรกับไอ้ชิมอนฮะ เอาว่ะ เอาแล้วยังไงบอกเจอตีนี้มาแจมฮะ มึงบอกเลยว่าตีนี้ตึงจัดจัดแล้วโดนไปอีกฮะ โอ้โห นี่ฮะตี้ PS ฮะกับตี้ ODXO ฮะโอ้โหตีนี้ไม่มีใครโค่นตีนี้ได้จริงๆในโหมดสไนนี้ นะฮะหวังว่าจะมีใครสักคนที่จะโค่นเขาได้ฮะ3ตีได้แตก ตีนี้ไปแล้วนะฮะตีที่8ฮะมาจับตาดูพวกเขากันนะว่าเขาจะแบบเอารอดนะเขามีปืนลูกช่วย support เพื่อนแล้วยังไงฮะปืนตะกายแว่แล้วก็ยังไงสับยิง หรือเปล่าแล้วยังไงฮะมาดูทางด้าน VSV ฮะกำลังสับสนวุ่นวายแล้วช่วยกันยิงไอวอฮะ แล้วเข้ามาแล้วยิงไปล้มไปหนึ่งฮะ เอาดิเอากับมันดีครับแล้วก็ยิงสังหารหัวแคนไปเฮ้ยเอากับมันดีตีนี้ โอ้โห โคตรเถื่อนฮะลงมาทางด้านตีปอนกันบ้างฮะกำลังนัวกับใครอยู่และสับยิงฮะปอนจังหวะนี้ปอนบอกสันในกูก็ไม่ค่อยเก่งฮะแต่ไม่เป็นไรก็พอเล่นได้อยู่โอ้โหมันมีลูกซองชัดมันมีลูกซองโกโล ยิงฮะ โดนไปหนึ่งอุ้ยโดนไปสองอุ้ยโดนไปยิงฮะ แล้วยังไง บอลกับ77น้อง77นี่เซียน snipe มากเลยฮะดูสับยิงดูจังหวะเขาสับยิงอะสับยิงอะอุ้ยยิงไม่ออกสับไปเกิน <laughs> 77บอกสับไปเกินพี่แป๊บหนึ่ง แล้วยังไงฮะเอานัวนัวบอลบอกมึงไอพวกเวรเนี่ยขอเล็งสักหน่อยนึงขอเล็งสักหน่อยแล้วล้มไปหนึ่งฮะแล้วยิงก้นไปหนึ่ง เอาละฮะ น่าจะเก็บไปได้หนึ่งคนครับตอนนี้ สวยฮะ เจจะเก็บไป เอาฮะมาดูทางด้านตีอื่นเอาแล้วตี18โดนอะไรเข้าไปครับนั่นมาดูทางด้านชิมอนฮะแล้วเหมือนตรงนี้จะนัวกันฮะ เหมือนตีเพชร ยังไง นัวอยู่ ตีเพชร <laughs> ไอเพชรยังไงฮะ นี่มันคุณนี่มันตีไอปอหรือเปล่าไอเพชรกับ77ฮะ อุ้ย ยังไงฮะ ยังไง เรียบร้อยฮะโอ้โหเพชรเก็บ77ไปแล้วก็เก็บปอนไปในที่สุดครับ มาดูตีนี่ฮะ DODXO ฮะเอาละฮะแล้วมีสไนมีระเบิดอย่างนี้ลงไปหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โหแล้วเก็บไปฮะโอ้โห มันเอาเรื่อง มาดูทางด้าน ควักปืนวิ่งมาฮะ แล้วยังไง กระทะแม่งวิ่งเร็วซะเหลือเกิน แล้วก็จั่ว จั่วโอ้ย skill จิงโจ้กระโดดยิงฮะจังหวะนี้กระโดดแล้วก็ยิงฮะ จะอาจะ อาจะจะอาจะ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 จั่วโอ้โหคือว่าทีมเวิร์กมากฮะ PS ก็ใช้ปืนสเปรย์ไปเพื่อทำลายไอ้บอลฮะอีกคนก็แบบใช้ snipe เอายังไงฮะ ปืนลูด คนหนึ่งกับ snipe คนหนึ่งฮะได้ยังไงจังหวะนี้ลูดไปดิฮะ ปืนลูดสองกระบอกด้วยฮะ โอ้แล้วโดนสวนมาอย่างเงี้ยเอา ยังไงฮะตัวนี้นัวกันอยู่ เอาแล้วมีและเรียบร้อยฮะโอ้ ODXO เก็บไปอีกแล้วฮะ เอาละฮะเหลืออยู่7คนสุดท้าย เอาละฮะ แล้วเหมือน GPS โบ <laughs> เอา GPS โบบอกเอาชิบหายแล้ว ตุ้มเอายังไงฮะ GPS โบ เอาจะ อาจะโอ้ย150ฮะ บังเอิญยิงโดนหรือโดนด้วยฝีมือก็ไม่รู้ฮะตัวนี้และยังไงฮะเหมือนจะมีปืนสเปรย์แล้วปิ้วปิ้วแล้วก็ต้องวิ่งถอยฮะปิด บล็อกกันไว้ตรงนั้น เดี๋ยวยังไงฮะวิ่งฉีกซ้ายมาโหทรมานใจมีคนเดียวฮะมันช่างทรมานแล้วก็โดนไล่ยิงตูดไป2ที โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดรีมฮะดรีมกับหัวแคนกำลังนัวกันอยู่และหัวแคนและยังไงดรีมบอกมึงมานี่ มึงมานี่ยิงแปะ มาไม่ได้แปะ เอาแปะเอายังไง เหมือนจะโดนกับตี้ DODXO ฮะเหมือนจะโดนเหมือนโอ้โหสับเร็วมากฮะสไลด์ เอาแล้วฮะ สับ ยังไงฮะ ยังไงอันแน่ๆอย่าเผลอนะฮะอย่าเผลอ เหมือน ODXO จะต้องมาช่วยเพื่อนแล้วฮะ นะ PS บอกโอ๊ยให้ตายเถอะผมต้องพันยาดูพี่ ไปแล้วตีชิมอนฮะกำลังวิ่งขึ้นไปนัวกับเขาชิมอนบอกมึงจะนัวเลยมึงนัวอะไรฮะมึงนัวอะไร มึงนัวอีกเม็ดนึงโอ้โหสับปืนช้าไปนิดเดียวฮะยิงไม่ออก เอาแล้วยังไงฮะ โอ้โหมีตัวตึงแล้วก็มีตัวแจมหนึ่งคนแล้วเรียบร้อยฮะเหลือ2ตี้ตึงสุดท้ายฮะโอ้โหสกอร์เท่ากันเลยฮะ8-3 กับ 8-3 ฮะ มาดู ว่าใครตึงกว่าใครฮะเอานะฮะทางด้านชิมอนฮะก็ยิงไปฮะ150 damage แล้วยังไงฮะเอาแล้วเหมือน PS จะโดนล้มไปกลางนอกวง เรียบร้อยฮะเหลือคนเดียวแล้ว เอาจะไหวหรือเปล่า ต้องปั๊มยาก่อนนะตอนนี้เหมือนวงจะบีบมาอุ้ยวงหยุดพอดี วงหยุดพอดีเลยเหมือนจะแจกให้ด้วย <laughs> เอาฮะ เอาดิ เอาเหมือนจะตั้งไอ้บอกันไม่ให้เขาเข้าวงฮะโคตรชั่ว แผนโคตรชั่วเลยฮะ แผนนี้บอกว่าตายนอกวงซะ กันไอ้บอฮะไม่ให้เขาออกมาแล้วเขาเบี่ยงออกมาได้ฮะ แล้วยังไงฮะแล้วยังไง สับยิงฮะเพชรบอกยิง ยิงและเรียบร้อยฮะโอ้ย ต้องยอมรับว่าตีน้องเพชรเรานี่มาตึงจริงๆ